สวัสดีครับ เที่ยวตามเป้านะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัด นครพนมนะครับ และตอนนี้เรายืนอยู่ที่ หอนาฬิกานะครับ เป็นหอนาฬิกา ที่ ในสมัย สงครามนะครับ น่าจะสร้างมานานปี 2503 นะครับ บรรยากาศตอนเช้าของนครพนมนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นเลยนะ แล้วก็เดิน มาเที่ยวนะครับ บรรยากาศตอนเช้าริมฝั่งโขง ด้านนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับ เป็นฝั่งโขงแต่ แสง ตอนเช้า น่าจะไม่สวยนะครับ เนื่องจากว่ามีฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นริมฝั่งโขงกันนะครับ ด้านหน้าของเรานะครับคือ แม่น้ำโขงนะครับ เป็น แม่น้ำที่กั้นระหว่าง ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ประเทศลาวนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ มา เยือนถิ่นแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้เขาสร้างเป็น ทางเดินนะครับ เป็นทางเดิน เลียบฝั่งโขงนะครับ สามารถจะปั่น จักรยานหรือเดินออกกำลังกายได้นะครับ เป้าหมายเช้านี้เราจะเดินไปที่ พญานาคนะครับ เป็นรูปปั้นพญานาค ริมฝั่งโขงนะครับ ซึ่งเป็น จุดแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งผมก็หา ข้อมูลคร่าวๆนะครับ เป็นจุดที่ สามารถจะ ถ่ายรูปนะครับ ออกมาได้สวยงามนะครับ เสียดายนะครับ วันนี้ฟ้าไม่ ค่อยเป็นใจนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ เราเดินทางมาที่จังหวัดนครพนมเพื่อ ปฏิบัติภารกิจนะครับ ส่วน การท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็น กำไรชีวิตนะครับ ที่เรา ได้รับนะครับจากการทำงานนะครับ เวลาพักผ่อนก็ออกมา หา สิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ถือว่าเราได้ เที่ยวไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ องค์พญานาคนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ตอนเช้าก็จะมี คนออกมาออกกำลังกายนะครับ ซึ่ง ผมว่ามัน เป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพนะครับ การออกกำลังกายถือเป็น ยาวิเศษนะครับ ที่เราไม่ต้องไปหาที่โรงพยาบาลนะครับ เราสามารถจะ หายาเหล่านี้นะครับ ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปหาหมอนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเสียดายจริงๆนะครับ ที่ ฟ้าไม่สวยนะครับ แต่เรากำลังเห็นพระนะครับกำลังบิณฑบาตนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองถ่ายไปหน่อยนะ ตอนนี้เรา อยู่ที่ลาน พนมนาคานะครับ เป็นที่ที่ สร้างไว้นะครับ เป็น ลานกิจกรรมนะครับ ริมน้ำนะครับ ริมฝั่งโขงนะครับ ซ้ายมือก็เป็นทางเดินนะครับ ที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะครับ ส่วนด้านขวานะครับ คือ พญา นาคราชนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปใกล้ๆนะครับผม สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ อ๋อผมเป็นช่องเป็นเพจท่องเที่ยวครับ ครับ ใช่ครับ น่าจะสวยกว่านี้ครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ องค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ เป็น องค์ที่ สวยงามนะครับ แล้วก็มีความ ยิ่งใหญ่นะครับ ดูมีมนต์ขลังนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ตั้งอยู่ริมฝั่งโขงนะครับ ริมแม่น้ำโขงนะครับ เราเดินดูรอบๆนะครับ เป็นรูปปั้นพญานาค เจ็ดเศียรนะครับ 7 ตัวนะครับ มีหัว 7 หัวนะครับ ถ้าเป็นพระพุทธรูปก็ปางนาคปรกนะครับ วันเสาร์ แต่นี่เป็นพญานาคนะครับ ส่วนบายสีนะครับที่เป็น เครื่องเส้นสังเวยนะครับ ก็เป็นรูป บายสีรูปพญานาคนะครับ ซึ่ง สำหรับ ความเชื่อนะครับ เรื่องพญานาคนะครับ มีมา ตั้งแต่โบราณนะครับ โดยเฉพาะ ในเขตจังหวัดที่มี เขตติดต่อกับแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็ ฝั่งลาวนะครับ โดย ผู้คนนะครับจะให้ความ เคารพศรัทธานะครับ แล้วก็เชื่อในพญานาคนะครับ ซึ่งใน โบราณนะครับ ในเรื่องราวในวรรณคดีนะครับ ก็มีการกล่าวถึง ตำนานของพญานาคนะครับ แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีผู้ที่ออกมา พิสูจน์หรือยืนยันอย่างแน่นอนนะครับ ว่ามีการ พบพญานาคนะครับ ที่แบบเป็นตัวเป็นๆนะครับ เหมือนปลานะครับ ก็พญานาค องค์พญาศรีสัตนาคราชนะครับ องค์นี้ก็เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะครับที่ผมตั้งใจนะครับมาถ่ายรูปนะครับเมื่อมาจังหวัดนครพนมนะครับ ส่วนด้านหลังก็ เป็นลานกิจกรรมนะครับ สามารถเดินไปได้ น่าจะ ความยาวเป็นกิโลนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าผมไม่มีข้อมูลไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะครับ ถือว่าเป็นการแบบ ไลฟ์สดนะครับ ไปด้วย ตรงนี้ก็เป็นจุดสามแยก นะครับ เช้าๆมีพระมาบิณฑบาตด้วยนะครับ วันนี้เราคงจะไม่มีโอกาสได้เห็นแสงเช้านะครับ แต่ก็ เป็น วันแรกนะครับที่ได้ ออกมาสำรวจนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวเราเดินดู วิวเล่นๆนะครับ จริงๆถ้าเกิดมีแสง บรรยากาศน่าจะสวยมากเลยนะครับ มีพระออกมาบิณฑบาตนะครับ แล้วก็ถ่ายวิถีชีวิตของ คนที่นี่นะครับ เช้าๆเขาทำอะไรกันนะครับ สวยงามนะผมว่า น่ามาเก็บภาพนะครับ รอลุ้นนะครับว่าวันพรุ่งนี้จะมี แสงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีแสง ตอนเช้าก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นกันสักหน่อยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะไป เดินอยู่ที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็มา ปิดท้ายนะครับที่ องค์พญา ศรีสัตนาคราชนะครับ ซึ่งถ้า ใครมีโอกาสนะครับแวะเวียนมาจังหวัดนครพนมนะครับ ก็อย่าลืมมาสักการะนะครับ องค์พญาศรีสัตนาคราชนะครับ ก็ฝากเพจตามเป้าด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เราจะไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ นำสถานที่ท่องเที่ยว ที่ใหม่ๆ หรือที่เก่าๆที่คนไปเที่ยวมาแล้วนะครับ มาฝากนะครับ